โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผม วันนี้มารีวิวเจ้าตัว WE เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นั่นเองนะครับผม ตัวนี้เปิดราคาที่ สองพันสามร้อย พร้อมเล่น สองพันหกร้อย นะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะจ๊ะ นะครับ มาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องก็มีตัวปืนแมกกาซีนนะครับผม ตัวนี้ก็มีร่องรอยตามการใช้งานมาพอสมควรนะภายนอกนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส ศูนย์หนึ่ง นะครับ บอกก่อนนะครับว่าท้ายคลิปจะมีเลขรหัสบอกอยู่ ใครสนใจตัวไหนให้บอกเลขรหัสผมด้วย เพราะว่าเวลาผมจะขายเนี่ย ผมจะขายตามเลขรหัส เพราะว่ารอบเนี้ยมันมาสามตัวพร้อมกันก็จริง แต่อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวแบบพร้อมของแต่ง อีกสองตัวมันเป็นเดิมโรงงาน ซึ่งแทบจะเหมือนกันเลย <laughs> นะครับ นะ อ่ะ นะครับ มาดูสภาพแมกกาซีนก่อนแล้วกัน แมกกาซีนนะครับ มีรอยตามการใช้งานนะครับ ผม ตัวนี้ก็มีรอยตามการใช้งานนะครับ อ่ะ ฉีดซิลิโคนนะครับ นิดนึงนะฮะ อ่ะ ฉีดเรียบร้อยนะครับ เราก็เช็ดลงไป เช็ดไป เช็ด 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 ให้มันเกลี้ยงนะครับ เรียบร้อย นะครับ ต่อไปก็ ดูตัวปืนภายนอกนะครับ ตัวปืนก็มีรอยถลอกตามศูนย์หลังนะครับ ชุดหน้าก็เป็นรอยถูเนาะ แล้วก็ตัวล่างนะครับ บูท guide rod นะครับผม แล้วก็ขอบต่างๆ ก็มีรอยตามการใช้งานมาบ้าง นะครับ พอสมควร อันนี้รอยถลอกตรง safe นะครับ หลังอ่อนนกนึกอ่านก อันนี้ก็เป็น อ่าเข็มหลอกนะครับอันนี้ก็เป็นนกสับนะครับ ก็มีรอยตามการใช้งานเนาะ ตามสภาพมือสองนี้ก็อาจจะหนักไปนิดนึง นะครับ อ่ะ ดูข้างในกัน อ่ะ ดูระบบก่อนนะครับ safe นะครับ safe safe แข็งนะฮะ บอกก่อน safe แข็งนะครับ safe ใช้ได้นะครับ คือที่ผมใช้นิ้วนิ้วงัด เพราะว่าไม่ใช่มันแข็งเดียว เพราะนิ้วผมเจ็บด้วยนะครับ ถ้าผมฝืนใช้นิ้วโป้งงัดนะครับ มันจะโดนแผลตรงมุมพอดี ผมเลยใช้นิ้วชี้งัด ถ้าตามหลักแล้วนิ้วโป้งงัดได้นะครับ อ่ะ กด safe หลังอ่อน กำหลังอ่อนลั่นไกใช้ได้นะครับ ปกตินะจ๊ะ อ่าดูภายในนะครับ อ่าใช้อะไรกระแทกนิดนึงนะหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนจะมีติดติดนิดนึง ปุ๊บ เรียบร้อย ถอดมาแล้วนะครับ อ่ะล้างนะครับ ดูที่ว่ามันเลอะแค่ไหนนะครับผม ถ่ายแบบรวบตึงนะฮะ อ่าล้างไปล้างไปล้างไป เรียบร้อยนะครับ อ่าตัวนี้หน่อย เพราะว่าตัวนี้มันเลอะมากจริงครับ ผมต้องเลยต้องถอดล้างแบบชุดใหญ่นะครับ ปึ๊บถอด เอ้ยไหลไหลไหล นะฮะ <coughs> ปึ๊บเรียบร้อย เอาฉีดซิลิโคนล้างนิดนึงนะครับ ปืนบีบีกันก็ต้องล้างนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันเลอะคราบตรงๆดำๆเนี่ย นะครับมันค่อนข้างเลอะถ้าเราไม่ฉีดล้างเลย มันทำให้ปืนเรายิงติดขัดฝืดบ้างอะไรบ้างบางทีมันมีฟงมีฝุ่นเข้าไปอยู่ข้างในตัวปืนนะครับ ให้ปืนเรายิงติดขัดได้นะครับขนาดปืนจริงยังต้องล้างเลยนะ บีบีกันก็เช่นกันนะแต่บีบีกันไม่ต้องล้างบ่อยเท่าปืนจริงหรือ blank gun นะครับเพราะ blank gun เป็นเขม่าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนบีบีกันต้องล้างเพราะว่าฝุ่นนะครับฝุ่นเข้าไปจับในตัวปืนเนี่ยปัญหาเกิดทันทีอาจจะยิงติดขัดบ้างอะไรบ้างนะครับผมนะอ่ะอันนี้เช็ดทั้งนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเช็ดเรียบร้อย หลักๆแล้วพวกท่อนอกเนี่ยถ้าไม่ได้เลอะอะไรมากเราก็ไม่ต้องเป็นฉีดจำเป็นฉีดซิลิโคนก็ได้นะครับเอาผ้าเช็ดก็พอแต่แกน guide rod เนี่ยกับสปริง guide rod เนี่ย ผมบอกเลยว่าต้องฉีด เพราะว่ามันมี O-ring รองนะครับจะลงจระบีขาวก็ได้ไม่ลงก็ได้แต่ตามหลักแล้วซิลิโคนก็พอนะครับแล้วแต่ความถนัดของคนเลยนะฮะจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับผมลงให้สักหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าแกน guide rod เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนมันไม่ใช่เต็มแกนนะถ้าเต็มแกนนะต้องลงเพราะว่ามันจะได้ลื่นส่วนนี้คือซิลิโคนก็พอนะ อ่านี่ก็ลงจระบีขาวนะครับ ว่าจะทาเยอะไปนิดนึงนะครับขออภัยนะครับจำเป็นต้องเยอะไว้ก่อน นะครับ โมเดล เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คลาสสิกสุดใน ดับเบิลยู อี แล้วนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ตอนที่มันมาใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งหรือเวอร์ชันสองนะครับเขาขายดีมากๆเลยนะครับด้วยความคลาสสิกของเขานะครับและอย่างคือเขาได้ฉายาว่าปืนที่อึดด้วยนะหนึ่งเก้าหนึ่งของ ดับเบิลยู อี นะครับผมอุ้ยโจโจโจ กระเด็นกระเด็นนะครับ อ่าเดี๋ยวใส่แกนกันเราเข้าไปก่อน อุ้ย โดนแผลนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับอ่าชุดล่างนะครับ ทาลงไปแล้วก็ล้วงมานิดนึงนะครับ ทาไปได้เลยนะครับจระบีขาวนะครับแต่ก็ยังไม่ต้องจำเป็นต้องเยอะเท่าผมนะบอกไว้ก่อน โอเคเรียบร้อยใส่กลับปั๊บ ดึงสไลด์ถอยหลังปุ๊บแล้วก็ใส่ล็อกลงไปนะครับ เท่านี้ก็ ลื่นๆแล้วนะครับแล้วก็เช็ดลงไป เช็ดเพื่อที่จะคราบน้ำมันส่วนเกินออกนะครับสุดจุดที่ไม่จำเป็นหรือไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น นะฮะ เช็ดคราบส่วนเกินออกนะครับ นี่นั่นมันก็เป็นรอยถลอกเนาะธรรมดานะครับแล้วก็ยิงแล้วลึกๆจุดสี่ห้า ซี พี นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเช็ดแมกกาซีนสักหน่อยรอยฟุ้งน้ำมันเข้าไปโดนนะครับ อืมเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว ดับเบิลยู อี เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมตัวนี้เป็นรหัสหนึ่งนะครับ เป็นรหัสหนึ่งนะเพราะว่าผมเองอ่ะเวลาตัดคลิปจะได้ไม่งงนะครับเพราะมีตัวเหมือนกันสองตัวนะครับอีกตัวมันต่างกันแล้วนะครับ นะแล้วผมจะลงชื่อคลิปเป็นรหัสหนึ่งกับสองเช่นกันนะครับปกคลิปก็เช่นกันนะครับลูกค้าก็ได้ไม่งงว่าจะเอาเป็นตัวไหนดีนะครับนะเพราะมันมาพร้อมกันนะครับถ้ามาคนละวันเนี่ยผมจะจำได้แต่ถ้ามาตรงกันเนี่ยผมจะจำไม่ได้แล้วครับ <laughs> นะ โอเคมาอันนี้ผมขออนุญาตเอาลูกใส่เจ้าตัว speed load ก่อน นะครับใส่ลูกก่อนนะครับเขาจะมีดึงลงมาแล้วล็อกตรงนี้นะครับผมแล้วช่องใส่ลูกเขาอยู่ตรงนี้นะแล้วก็โหลดลูกลงไปนะครับ อ่าใส่แค่เห็นลูกนะครับผมถ้าจะเอาเต็มถ้าเราจะคาแม็กจริงๆผมรู้ดีว่าพวกท่านเอาไว้ทำอะไรนะครับก็ใส่สักประมาณ หกเจ็ด ลูกก็พอนะครับไม่สปริงแม็กมันล้านะครับแค่นั้นเอง นะฮะแล้วก็ปลดปุ๊บ เติมแก๊สนะครับ กดค้างประมาณ หกถึงสิบ วินาทีโดยประมาณนะครับ อ่ะมาดูความแรงนะครับผม สามศูนย์หนึ่ง สามสามหนึ่ง สามสามสาม สามสามหนึ่งนะครับ ถือว่าความแรงค่อนข้างค่อนข้างนิ่งพอสมควรนะแล้วแต่มีโดดไปหน่อยนะครับนัดแรกสามศูนย์หนึ่งนัดที่สอง สามสามหนึ่งนัดที่สาม สามสามสามนัดที่สี่ สามสามหนึ่ง นะครับถือว่าไม่เกินสามร้อยห้าสิบเล่นได้พันมันเพลินๆนะครับ โอเคมาต่อไปก็ดูความแม่นยำกันนะครับผม โอเคมาดูความแม่นยำนะครับเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะสิบห้าเมตรนะครับกับเจ้าตัวหนึ่งเก้าหนึ่ง รหัสศูนย์หนึ่ง เฮ้ย เป็นเล่นนะแม่นด้วยนะ แม่นมากนะครับแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะแต่ก็พอสมควรนะไปดูระยะสิบเมตรนะครับ โอเคเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะสิบเมตรนะครับผมมาดูกันนะครับ อ่าฮะ สิบเมตรสบายๆนะครับ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับเล่นเสร็จแล้วอันดับแรกนะครับเคลียร์แม็กออกก่อนเลยนะครับ แก๊สในแม็กเราสามารถคาวได้เลยโอ้ นิ้วผมเผลอไปโดนนะครับขออภัยนะครับผมอ่ะ ใช้แม็กดันไว้อ่ะดึงมานะครับเมื่อกี้มือผมเผลอไปโดนตัวคันแขวนนะขออภัยนะนะครับ แก๊สในแม็กเราสามารถคาวได้เลยนะครับเพราะว่าเรายิงออกไปค่อนข้างเยอะนะครับก็คือแม็กตัวพวกนี้มันบรรจุได้ประมาณสิบ สิบเอ็ดนัดนะค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็อย่าแต่เวลาเล่นก็อย่าใส่จนเต็มแม็กนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสปริงแม็กมันล้านะครับจะใส่บ่อยนะเพราะสปริงแม็กมันล้าค่อนข้างไวนะถ้าเราใส่เต็มเต็มที่ก็ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณสักสิบนัดก็ได้นะครับสิบ เอาเกือบเต็มแล้วกันเนาะอย่าใส่จนแบบที่ผมบอกแล้วเว้นสักสองสามนัดก็พอนะครับเหลือพื้นที่ให้สปริงมันได้ขยับตัวบ้างนะอย่าอัดจนเต็มนะแก๊สก็คาวได้เลยแต่อย่าจนเต็มเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวมันดัน O-ring ปลิ้นแล้วก็บวกกับแม็กบวมเราต้องเหลือเนื้อที่ในแม็กให้เขาได้ขยายตัวบ้างนะครับนะ อ่ะเราต่อไปนะครับให้ดึงคลายถอยหลังลงแบบนี้ ถ้าดึงไม่ลงนะครับให้ใช้วิธีการ ดึงกดปล่อยลั่นไก เท่านี้นะครับให้ใช้วิธีนี้เท่านั้นนะครับไม่ให้ใช้วิธีการตบคันแขวน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเนื้อนะครับโชคดีสไลด์สึกโชคละโชคดีก็คือสไลด์สึกนะครับเราก็สามารถที่จะ ปาดเจ้าตัวเนี้ยปาดเจ้าตัวร่องเนี้ยออกได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นช่องปิดเห็นไหมเราจะสามารถปาดออกนะครับแล้วเพื่อที่จะแต่งแผลมันคมขึ้นเราทำได้นะครับในกรณีที่มันแก้ไขได้ถ้าในกรณีที่มันร้าวขึ้นมาตรงเนี้ยคือชิบหายครับ สไลด์แตกนะระวังนะครับให้ใช้วิธีการ ดึงนะครับ ดึงปล่อยถ้าดึงไม่ลงดึงกดปล่อยตั้งไกล นะครับแค่นั้นเองแล้วเราเพิ่มวิธีคือบางตัวมันอาจจะตบไม่ลงก็จริงครับเราเพิ่มวิธีเพื่อจะ save พวกอะไรพวกนี้นะครับแล้วอย่าลืมล้างทำความสะอาดกันด้วยนะครับไม่ว่าจะ บี บี กันหรือ blank gun ยังไงก็ต้องล้างนะครับผม บี บี กันล้างเพราะว่าสิ่งสกปรกที่เรานั้น บี บี กันอ่ะนานๆเลย นานๆล้างสักทีนึงนะครับไม่ต้องบ่อยส่วน blank gun ก็ล้างทุกครั้งหลังจากยิงนะครับ บี บี กันนะท่านใดไม่ว่าจะซื้อแพงหรือถูกแค่ไหนนะครับบอกเลยว่ายังไงก็พังแน่นอนนะครับนะแล้วท่านเล่นไม่ระวังนะนะครับ บี บี กัน ก็เรียกว่าการดูแลรักษาการล้างรักษาช่วยยืดอายุการใช้งานวัสดุไม่ใช่ว่ามันไม่พังนะครับมันพังแน่ๆนะครับแต่เราช่วยยืดอายุการใช้งานออกไปนะครับผมประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กัน ฉะเชิงเทราและ บี เค Airsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ